สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าลองท้ารวยอยู่กับเราสองคนเช่นเคยนะครับ
ท้าลองท้ารวย
ผมชาวลิตโลหิตจันทร์ชาวครับ
และเจนนี่เกสรราชรองเมืองค่ะ
เจนนี่ครับ ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องครีมกันแดดเนี่ยเจนนี่ทาบ้างหรือเปล่า
ก็ต้องทาอยู่แล้วค่ะบ้านเราเมืองร้อนไง
ถูกต้องไหมฮะ แต่จะบอกอะไรให้ฟังว่ามีบางคนเขาไม่เคยทาครีมกันแดดเลย
อืม
ต่อให้ใช้ครีมบำรุงมาเป็นหมื่นๆถ้าไม่ทาครีมกันแดดเป็นยังไง
โอ้โหสิวสิวด้วยใช่ปะแต่หลักๆที่เห็นก็คือกระกับฝ้า
ใช่ ใช่แล้วก็หน้าดำด้วยถูกต้องไหมครั่บ
อืม ใช
และบางคนเนี่ยไปหาครีมกันแดดมา
อ่า
ทาออกมาทีหน้าม่วงหน้าเขียวแบบ
หน้าลอยหน้าเยิ้มมาเลยเออ
<laughs> ใช่ อันนี้เรื่องสำคัญมากนะครับ กว่าจะหาครีมกันแดดดีๆได้ และอีกที่สำคัญก็คือว่าบางคนไปซื้อจากต่างประเทศมา
ซื้อมาเพราะว่า
ซึ่งมันว่าคิดว่าต่างประเทศต้องเป็นของดีต่างประเทศเป็นของนำเข้า
อ๋อ
แต่หารู้ไหมว่าไม่ยอมหาที่คนไทยผลิตเองเพื่อให้คนไทยใช้
เพราะว่าถ้าเป็นคนไทยผลิตเองจะรู้ว่าบ้านเราเนี่ยสภาพอากาศเป็นยังไงเพราะว่าครีมบางตัวของต่างประเทศเนี่ยเขาทำมาเพื่อคนต่างประเทศเขาใช้กันบ้านเขาเมืองหนาว
ใช่ครับ ใช่ ก็ของใครประเทศใครประเทศมัน
ใช่บ้านเราเมืองร้อนจะใช้ของเขาได้ไงอ่ะ
แต่วันนี้ครับ วันนี้มีของอย่างหนึ่งที่ทำมาตรฐานสากล แต่ว่าเหมาะกับผิวคนไทย ลงน้ำก็ได้ ทาไว้ทำงานก็ได้ ตากแดดตากลมได้หมดเลย
อืม
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูกันครับ
เป็นครีมกันแดดยี่ห้ออะไร
เดี๋ยวบอกอีกทีนึง
ช่วงหน้าเหรอ
ใช่มีทาอย่างนี้ทีนึง
กันน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ